ซื้อเสื้อผ้ามือสองมาแล้วอย่าเพิ่งใส่นะจ๊ะพี่น้องเนาะ ควรมีการทำความสะอาด ฆ่าเชื้อก่อนเนาะพี่น้องมาเบิ่งวิธีการฆ่าเชื้อเสื้อผ้ามือสองให้ ปลอดภัยนะจ๊ะมาเบิ่งกันเลยจ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนมาพบมาพ้อกันกับ Madam Esan Pasaab Chanel แล้วเนาะจ้ะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะมาดามก็มีสาระดีๆมีประโยชน์เนาะจ้ะพี่น้องเนาะอยากมาเล่ามาแชร์สู่พี่สู่น้องฟังอีกเนาะจ้ะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้มาดามก็สิมาในหัวข้อเรื่องว่า เวลาที่คนเฮาเนาะจ้ะพี่น้องเนาะซื้อเสื้อผ้ามือสองมาแล้วเนาะจ้ะพี่น้องเนาะมีวิธีการทำความสะอาดจังใดก่อนที่เฮาสินำมาสวมใส่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ สำหรับซุมื้อนี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะเสื้อผ้ามือสองนี่ถือว่าเป็นความนิยมที่สูงขนาดเลยเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเพราะว่า ตัวของมาดามเองก็คือกันเนาะจ้ะพี่น้องตัวของมาดามเองก็เป็นอีกคนหนึ่งเนาะจ้ะพี่น้องเนาะที่มักซื้อเสื้อผ้ามือสองมาใส่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เสื้อผ้ามือหนึ่งสิบ่ค่อยซื้อเลยจ้ะพี่น้องตอนเนี้ยมาดามก็ได้ เปลี่ยนความชื่นชอบมาตั้งหลายปีแล้วเนาะจ้ะพี่น้องเนาะแล้วก็บ่ได้หมายถึง เฉพาะมาดามคนเดียวเนาะจ้ะพี่น้องยังมี คนอื่นอีกหลายๆคนเนาะจ้ะพี่น้องเนาะซึ่งตอนนี้น่ะมีความนิยมเนาะจ้ะพี่น้องเนาะซื้อเสื้อผ้ามือสองมาใส่กันเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเพราะว่าหนึ่งละมีราคาถูกเนาะจ้ะพี่น้องสองสภาพก็ยังดีเนาะจ้ะพี่น้องเนาะแล้วก็ยังซอยประหยัดเงินในกระเป๋าของเฮาอีกเนาะจ้ะพี่น้องเนาะซอย save เงินของเฮาเนาะจ้ะพี่น้องเนาะแทนที่เฮาสิไปเอาเงินไปซื้อเสื้อผ้าที่มีราคาแพงๆเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ อย่างที่บางคนเนาะจ้ะพี่น้องเนาะไปสั่งซื้อจากอินเทอร์เน็ตแล้วพอสั่งซื้อมาแล้วเฮาบ่ได้เลือกเนาะจ้ะพี่น้องเนาะบ่ได้เลือกบ่ได้จับพอเขาส่งมาแล้วก็ บ่พอดีกับโตหรืออาจสิใหญ่อาจสิน้อยอาจสิคับอาจสิหลวมเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ก็บ่ถูกใจเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเสื้อผ้ามือสองนี่เฮาสามารถ ไปเลือกเองได้นะจ๊ะพี่น้องเนาะอันนี้ก็เป็นข้อดีของการเลือกซื้อเสื้อผ้ามือสองเนาะจ้ะ บางเทื่อนี่เฮาซื้อมานี่ยังติดป้ายอยู่ก็มีเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเพราะว่าบางที่ คนที่เขาซื้อมาแล้วเขาบ่ได้ใส่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะเขาก็เอามาขาย ต่ออีกแบบนี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ มีทั้งราคาแบบว่าต่ำสุด5 บาท10 บาท20 บาท30 บาทก็มีเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ แม้กระทั่งเสื้อผ้าแบรนด์เนมเนาะจ้ะพี่น้องเนาะจากต่างประเทศ ก็ถือว่ามีราคาที่ต่ำเนาะจ้ะพี่น้องแต่ว่าคุณภาพของสินค้า ถือว่าเยี่ยมเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ แล้วก็ช่วงนี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะเป็นหน้าหนาวเนาะจ้ะพี่น้องเนาะก็สิมี แฟชั่นของ เสื้อกันหนาว กางเกงขายาวรวมถึงผ้าพันคอหรือหมวกเนาะจ้ะพี่น้องเนาะที่เวลาเฮาเห็นตามตลาดนัดคลองถมเนาะจ้ะพี่น้องเนาะถึงถนนคนเดินต่างๆเนาะจ้ะพี่น้องเนาะสิมีเสื้อผ้ามือสองห้อยแขวนหรือว่ากองตามพื้นนี่ขายเต็มกันเกลื่อนกาดดาดดานเลยเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ สิมีคนไปหุ่มซื้อเนาะจ้ะพี่น้องเนาะหุ่มเลือกเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยมาดามที่เคยอยู่แถวตลาดล่ามสองจ้ะพี่น้องมาดามก็ไปประจำเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเพราะว่ามีเสื้อผ้าที่เขาเอามาขายพวกนักศึกษาหรือว่า คนใช้แรงงานพวกพนักงานโรงงานนะจ๊ะพี่น้องที่เสื้อผ้าที่เขาเจ้าบ่ได้ใส่แล้วนะจ๊ะพี่น้องเนาะ เขาเจ้าก็เอามาวางขายในถนนคนเดินนะจ๊ะพี่น้องเนาะหรือแม้ว่าอาจจะมีแบบว่านำเข้านะจ๊ะพี่น้องเนาะมีการนำเข้าเสื้อผ้ามือสองจากต่างประเทศนะจ๊ะพี่น้องเนาะเอามาขายในตลาดบ้านเฮานะจ๊ะพี่น้องเนาะ ก็มีความหลากหลายที่เฮาสิสามารถเลือกมาซื้อมาใส่ได้เนาะจ๊ะพี่น้องเนาะ บัดทีนี้ แต่ว่าก่อนที่เฮาสิ ใส่เนาะจ๊ะพี่น้องก่อนที่เฮาสินำมาสวมใส่เนาะจ๊ะพี่น้องเนาะมาใส่งาน เฮาก็ควรรู้วิธีในการทำความสะอาดที่ถูกต้องนะจ๊ะพี่น้องเนาะเพราะว่าบางทีเสื้อผ้าที่เฮาซื้อมาเฮาก็บ่รู้เนาะจ๊ะพี่น้องเนาะว่ามัน ผ่านมาจากมือเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะอาจจะเป็นมือ3มือ4มือ5ก็ว่ากันไปนะจ๊ะพี่น้องบ่ได้หมายถึงว่าจะเป็นมือแค่มือสองนะจ๊ะพี่น้องเพราะฉะนั้นแล้วก่อนที่เฮาจะนำมาสวมใส่มาใส่งานนะจ๊ะพี่น้องควรมีการทำความสะอาด ฆ่าเชื้อให้เรียบร้อยนะจ๊ะพี่น้องเนาะเพื่อความสบายใจแล้วก็เพื่อความปลอดภัยของ สุขภาพเฮานะจ๊ะพี่น้องเพราะว่าบางที่ถ้าเฮาเอามาใส่แล้วเฮาบ่ได้ทำความสะอาดนะจ๊ะพี่น้องเนาะอาจจะทำให้เกิดโรคผิวหนังเป็นผื่น ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งอาจสิเฮ็ดให้เฮา เสียเงินเสียทองมากกว่าราคาของเสื้อผ้าที่เฮาซื้อไปเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะเอา บัดทีนี้มาดามก็สิ มาบอกวิธีการทำความสะอาดนะจ๊ะพี่น้องเนาะก่อนที่เฮาสิเอามาใส่ก็คือ1นะจ๊ะพี่น้องเนาะขั้นตอนที่1นะจ๊ะพี่น้องเนาะ เฮาก็ควรนำมาซักก่อนนะจ๊ะพี่น้องเนาะนำมาซักโดยผงซักฟอกเฮานี่แหละจ้ะน้องพี่น้องเนาะ ซักเสร็จแล้วก็ล้างน้ำนะจ๊ะพี่น้องเนาะ ล้างน้ำเสร็จประมาณ2น้ำจ้ะพี่น้องเนาะเฮาก็ ต้มน้ำนะจ๊ะพี่น้องเนาะต้มน้ำใส่หม้อ ให้เดือดๆเลยนะจ๊ะพี่น้องเนาะต้มน้ำให้เดือดๆเลยพอน้ำเดือดเสร็จนะจ๊ะพี่น้องเนาะ เฮาก็เอาเสื้อผ้าที่เฮาล้างนะจ๊ะพี่น้องเนาะ มาต้มใส่น้ำนะจ๊ะพี่น้องเนาะต้มประมาณสัก15ถึง30นาทีเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะเพื่อเป็นการฆ่าเชื้อนะจ๊ะพี่น้องเนาะแล้วเฮาเวลาเอามาใส่ก็สิได้มีความสบายใจนะจ๊ะพี่น้องเนาะเพราะว่าเชื้อโรคนี่เนาะจ๊ะพี่น้องเนาะมันถือความร้อนแล้วมันสิ ตายเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะคือบ่สามารถที่จะเจริญเติบโตได้เนาะจ๊ะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าเป็นการ ทำความสะอาดเสื้อผ้า มือสองหรือสิมือหยังก็ช่างเนาะจ๊ะพี่น้องที่เฮาซื้อมาจากตลาด คลองถมหรือตลาดนัดต่างๆเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะวิธีการทำความสะอาดแบบนี้นะจ๊ะพี่น้องเนาะถือว่ามีความจำเป็นนะจ๊ะพี่น้องเนาะพี่น้องอย่าละเลยเด้อจ้ะพี่น้องเพราะว่า เวลาที่เฮาเกิดเป็นโรคเป็นภัยเป็น ผิวหนังเป็นผดผื่นมาแล้วเนี่ยจ้ะพี่น้องมันรักษายากเนาะจ้ะพี่น้องเนาะแล้วก็ใช้เวลาเสียทั้งเงินเสียทั้งเวลาเนาะจ้ะพี่น้องเสียสุขภาพนำจ้ะพี่น้องเสียสุขภาพกายบ่พอยังมาเสียสุขภาพจิตเนาะจ้ะพี่น้องเพราะว่า เฮาก็ต้องมา เครียดอีกเนาะจ้ะพี่น้องเนาะว่ามื้อใดมันสิหายต้องฟ้าวรักษาแบบนี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะเพราะฉะนั้นแล้วก่อนที่เฮา สินำมาใส่ก็ควร ทำความสะอาดฆ่าเชื้อให้เสร็จแล้วเรียบร้อยเนาะจ้ะพี่น้องเป็นการ ตัดไฟแต่ต้นลมเนาะจ้ะพี่น้องเนาะสิได้บ่ต้องมา เสียเวลาในการไปหาหมอรักษาโรคผิวหนังอีกเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ สิเป็นการเฮ็ดให้เฮาเสียเงินโดยใช่เหตุเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเอานี่แหละจ้ะพี่น้อง ก็เป็น สาระดีๆมีประโยชน์ที่มาดามอยากมาเล่ามาแชร์เนาะจ้ะพี่น้องตอนนี้ก็หน้าหนาวแล้วเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ก่อนที่เฮาสิเอาเสื้อกันหนาวหรือว่าผ้าพันคอหมวกกางเกงเนาะจ้ะพี่น้องเนาะบ่ว่าสิเป็นใดก็ช่างเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเฮาควรทำความสะอาดฆ่าเชื้อเสื้อผ้าเหล่านี้ก่อนเนาะจ้ะพี่น้องเนาะก่อนที่จะนำมาสวมใส่มาใช้งานเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเอามาดามก็หวังเป็นอย่างยิ่งเนาะจ้ะพี่น้องว่าคลิปนี้อาจจะมีประโยชน์บ่น้อยก็หลายเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้มาดามก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนที่เสียสละเวลาอันมีค่าเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเข้ามารับชมเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ แล้วก็ มาดามก็ต้องขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะจ๊ะพี่น้องเนาะเจอกันคลิปหน้าเด้อจ้ะพี่น้องบุญรักษาเทวดาคุ้มครองสวัสดีจ้า